วันนี้พาน้องมาอยู่ข้างนอกนะครับ พาน้องมากินฟาง ตอนกลางวันอาหารของน้องก็คือตอฟาง ส่วนหญ้าที่แม่แม่ตานะครับ พ่อควาญก็เก็บไว้กินกลางคืน บรรยากาศวันนี้ก็ร้อนมากครับ ดูน้องหฤทัยก็หายอดข้าวนะครับ หรือตอฟางทานไปเรื่อยๆ นะครับ เป็นพื้นที่นะครับ พ่อควาญก็นำน้องมาอยู่ตรงนี้ทุกๆ วันนะครับแม่ๆ เพื่อให้น้องได้ทานตอฟางหรือหายอดข้าวเขียวๆ อ่อนๆ อย่างนี้นะครับ น้องไม่ค่อยมีอาหาร เพราะว่าหญ้าที่คุณแม่เมตตาพ่อควาญก็จะเก็บไว้ให้น้องทานตอนกลางคืน ส่วนตอนกลางวันก็จะให้น้องมาทานตอฟาง นี่นะครับ น้องหฤทัยของแม่ๆ ร้อนมากครับ บรรยากาศร้อน ก็พาน้องมาหากินตอฟางทุกวันนะครับ ตอนกลางวัน อันนี้น้องจะเดินกลับบ้านนะครับ นี่กำลังจะเดินกลับบ้านนะครับ น้องจำทางกลับบ้านได้นะครับ คุณแม่ ตอนนี้ก็ช่วงเที่ยงนะครับ พ่อควานก็จะพาน้องกลับบ้านเพื่อไปกินน้ำนะครับ พาน้องไปดื่มน้ำ แล้วก็พอดื่มน้ำเสร็จก็จะพาน้องมาอยู่ที่เดิม พอดื่มน้ำเสร็จก็พาน้องมาหากินยอดข้าวหรือกินตอฟางไปอีกนะครับ ก็จะเป็นช่วงตอนเย็นนะครับ น้องถึงจะได้กินหญ้านะครับ เพราะว่าถ้าพ่อควานให้ทานตอนนี้ก็หญ้าก็จะหมดนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ได้มีหญ้าจากคุณแม่ใจดีนะครับเมตตามานิดๆหน่อยๆ ไปกันมา มาแล้วมา มา มาแล้วมา